จงให้ สมมุติเราขอเขาหน่อยนะเราจะใช้กริยาว่าไงครับ ขอผมด้วยขอผมด้วยว่าไงครับ ททาหิเม ไม่ใช่ว่าอหังยาจามิอหังยาจามิอันนั้นตรงเกินไปนะครับอหังยาจามิข้าพเจ้าย่อมขอข้าพเจ้าย่อมขอ นะครับเพราะฉะนั้นประโยคขอที่ สื่อได้ที่สุดก็คืออะไรนะครับ ททาหิเม นะครับ นะครับ แต่เขาไม่ใช่เขาไม่นิยมใช้ยาจามิ ยาจามินี่หมายถึงว่าลักษณะว่า ขอแบบอย่างสมาทานศีลอะไรเนี่ยสีลังยาจามิ นะครับ แต่นี่ก็เป็นวิธีขออีกรูปแบบหนึ่งททาหิเมท่านจงให้ข้าพเจ้าหน่อยอย่างเนี้ยนะครับก็ททาหิเมททาหิเมททาหิ นะครับอิทังเตรัตถัง นี่คือประเทศของท่าน ถ้านี่คือประเทศของเราก็ว่าไงครับ อิทังเม รัตถัง นะครับ อย่างเมแต่เห็นไหมครับว่าเมอยู่หลังคำอื่นหมดนะครับ อย่างเนี้ย ก็ หรือยังไงไปก็ไม่จบอยู่ดีนะครับ เอาไว้ที่ ที่ หน้าคาถาดีกว่านะเพราะคาถาจะขึ้นมันจะ เอ่อมันจะหนักหน่อยอ่ะเพราะนั้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน